สบายดีพ่อแม่พี่น้องอ้ายเอื้อน้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้ข้อยมาแก้ข่าวใหม่ที่ข้อยเว้าไปเมื่อวานนี้ว่า อั่น หกร้อยต่อครอบครัว เพราะว่าเช้าเมื่อวานนี้อ่านข่าวว่าหกร้อยต่อครอบครัว แต่ แต่ว่าบัดตอนสวยมาแล้ว อั่น ข่าวเปลี่ยนไปอีก แต่ว่าข้อยบ่ได้มาเฮ็ดคลิป อั่น บ่ได้มาเฮ็ดคลิปอัปเดต แล้วก็มื้อนี้ข้อยก็เบิ่งข่าวอยู่เบิดมื้อก็ อั่น เขาเจ้าก็เถียงกันอยากได้พันสอง อยากให้เป็นพันสองต่อคน อั่น แต่ว่ายังเถียงกันบ่จบ ผู้ที่มาขัดขวาง ผู้ที่มาขัดขวาง อันน่ะ พันสองหั้นแม่นชื่ออันน่ะ รอน จอห์นสัน ชื่อรอน จอห์นสัน เป็น อันน่ะ เป็นตัวแทนมาจากรัฐมินนิโซตา พรรครีพับลิกัน มา อั่น ขัดขวาง มาแก้แค้นกันคืน แก้แค้นกันคืนที่ว่าก่อนหน้านี้ อั่น แนนซี่ เพโลซี อันน่ะ ทาง Senate บ่ อันน่ะ บ่ approve เนาะ แต่ว่าหกร้อยหั้นเห็นดีกันแล้ว ต่างฝ่ายต่างเห็นดีกันแล้ว เถียงกันอยากได้พันสองต่อคน อ่า สำหรับผู้ใหญ่เนาะ และสำหรับเด็กน้อยหั้นอยากได้ห้าร้อยหรือว่า อันน่ะ หกร้อยก็มี เจ็ดร้อยก็มี หกร้อยเจ็ดร้อยนี่แม่นขึ้นกับสภาพ income ของครอบครัว มีบาง มีบางคนก็อยากให้ฮอดสองพันเนาะ คือโดนัลด์ ทรัมป์ อันน่ะ President ก็อยากให้ฮอดสองพัน แต่ว่าสิไปหวังหยังหลายเนาะ ได้ อั่น ได้พันสองก็ยังดีแล้ว ว่าซั้นซะเนาะ คันว่าได้ฮอดพันสองต่อคน หรือว่าคันว่าได้หกร้อยก็ไคกว่าบ่ได้หยังเนาะ เอาไปเอามาแล้วก็สิเป็นเกมการเมืองอีกแล้วเนาะพี่น้อง